หนึ่ง การเขียนตัวเลขแสดงจำนวน
สวัสดีค่ะน้องๆ พบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมารู้จักกับตัวเลขไทย และตัวเลขฮินดูอาราบิกกัน น้องๆ พร้อมที่จะไปทำความรู้จักกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ ไปกันเลย เริ่มจาก ศูนย์ ได้เห็นหน้าตากันแล้ว คราวนี้เรามาลองดูวิธีการเขียนเลขศูนย์ของเลขไทย และเลขฮินดูอาราบิกกันบ้างนะคะ เลขศูนย์ของไทย สามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ เลขศูนย์ฮินดูอาราบิก สามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง มาดูกันนะคะ ว่าเลขหนึ่งเขียนอย่างไร เลขหนึ่งไทยสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ เลขหนึ่งฮินดูอาราบิก สามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ สอง คนเก่งลองดูนะคะ ว่าเลขสองเขียนอย่างไร เลขสองไทยสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ เลขสองฮินดูอาราบิกสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ สาม ถึงเลขสามกันแล้ว มาดูกันเลยนะคะ ว่าเขียนอย่างไร เลขสามไทย สามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ เลขสามฮินดูอาราบิกสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ สี่ เอ๊ะ เลขสี่เขียนอย่างไรนะ เราไปดูกันนะคะ เลขสี่ไทยมีวิธีเขียนแบบนี้ค่ะ เลขสี่ฮินดูอาราบิกสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ ห้า เลขห้าไทยสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ เลขห้าฮินดูอาราบิกสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ เล่นเกมสนุกสนุกกันแล้ว เรามาต่อกันที่จำนวนต่อไปกันเลยนะคะ ซึ่งก็คือ หก เลขหกไทยสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ เลขหกฮินดูอาราบิกสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ เจ็ด เลขเจ็ดไทยสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ เลขเจ็ดฮินดูอาราบิกสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ แปด คนเก่งมาดูกันนะคะ ว่าเลขแปดไทยสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ เลขแปดฮินดูอาราบิกสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ เก้า เรามาถึงตัวเลขสุดท้ายกันแล้วนะคะ นั่นก็คือเลขเก้า ไปดูกันเลยดีกว่า ว่าเลขเก้าเขามีวิธีการเขียนอย่างไร เลขเก้าไทยสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ เลขเก้าฮินดูอาราบิกสามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ รู้จักตัวเลขไทยกับตัวเลขฮินดูอาราบิกแล้ว ก็อย่าลืมฝึกเขียนกันบ่อยๆนะคะ
สอง การอ่านตัวเลขแสดงจำนวน
สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนหมายเลขกันนะครับ พร้อมยังมาเริ่มกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ต่อไปมาลองนับเลขฮินดูอาราบิก หนึ่งถึงสิบ กันนะคะ
หนึ่งถึงสิบ พวกเราจำกันได้ไหม คนไหนที่อยากจะเก่งก็ต้องนับเลขให้ได้ถึงสิบ หนึ่งถึงสิบ พวกเราจำกันได้ไหม คนไหนที่อยากเรียนเก่งก็ต้องนับเลขให้ได้ถึงสิบ หนึ่งถึงสิบ หนึ่งถึงสิบ หนึ่ง สอง สามสี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบ หนึ่ง สอง สามสี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบ นับให้ครบทั้งสิบ
สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้ว แล้วพบกันได้ใหม่นะจ๊ะเด็กๆ